สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ปบอกทุกคนในทีมชื่นชอบในตัวแม็กอาร์ตี้ เป๊ปกัวเดียล่านะครับผู้จัดการทีมของแมนซิตี้นะครับให้ความมั่นใจแก่กองกลางอย่างเจมส์แม็กอาร์ตี้นะครับบอกว่าสามารถฝากผีฝากไข้ได้หลังจากที่เปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองนะครับและสามารถซัดปิดกล่องเกม ยู ซี แอล ที่เอาชนะสโลวานบาติสลาวาได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านรุ่นพี่ในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต่างเอ็นดูมิดฟิลด์ลูกหม้อรายนี้กันทุกคนนะครับทางด้านบอสเป๊ปบอกว่าทุกคนเอ็นดูเขาคุณดูจากปฏิกิริยาที่ผู้เล่นทุกคนแสดงความรักต่อเจมส์หลังทำประตูได้ผมคงรู้สึกแบบเดิมตั้งแต่เวลาแรกเวลาที่เราพบทีมที่เล่นป้องกันลึกเขามีคุณภาพในการหาช่องเจาะเกมนี้เจ้าตัวพังตะข่ายได้และมีโอกาสอีก สองถึงสาม ครั้งผมมักมีความรู้สึกเสมอว่าปีนี้เขามีโอกาสที่นี่มากกว่าครั้งไหนๆหวังว่าเวลาที่เขาได้ลงสนามจะมีมากขึ้นและจะสามารถช่วยให้เขาได้พัฒนาขึ้นรวมถึงการแสดงผลงานเพื่อพิสูจน์คุณค่าในตัวของเขาเองแน่นอนว่าคงไม่ถึงขั้นที่จะเป็นตัวหลักในฤดูกาลนี้แต่ด้วยจำนวนเกมที่ลงเตะมากมายแม็กอาร์ตี้จะช่วยเราได้หากสามารถเล่นได้อย่างที่สโลวาเกียผมสามารถเรียกใช้งานหมอนั่นอย่างสมบูรณ์แบบ นี่นะครับทางด้านบ๊อบเป๊ปก็ได้เอ่ยปากชื่นชมลูกทีมที่เป็นลูกหม้ออย่างเจมส์แม็กอาร์ตี้นะครับสองฤดูกาลก่อนนะครับหลังจากก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับแมนซิตี้ของเรานะครับก็ปล่อยเจมส์แม็กอาร์ตี้นะครับไปเก็บเวลนะครับถึงสองปีสองครั้งนะครับครั้งละซีซั่นนะครับแต่ว่าในซีซั่นนี้นะครับเจ้าตัวมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากนะครับ รวมถึงยังสามารถที่จะเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้อย่างไม่เขินอายด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องต่อไปนะครับขอให้แม็กอาร์ตี้ทำผลงานดีๆนะครับแล้วก็ up skill ไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักของชุดใหญ่ให้ได้ในอนาคตนะครับมาดูข่าวที่สองกันต่อเป๊ประบุเรือต้องใช้งานฮาแลนด์แบบถนอม บอสเป๊ปนะครับให้เหตุผลว่าในช่วงนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับยังต้องใช้งานเออร์ลิงฮาแลนด์แบบถนอมตัวเพื่อไว้ใช้งานอื่นในระยะยาวเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับในทีมนะครับมีกองหน้าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับบอสเป๊ปนะครับบอกว่าไม่เคยผิดหวังต่อการตัดสินใจผมก็อยากให้เขาอยู่บนสนามทั้งเกมแต่เมื่อสกอร์มันขาดถึง สามศูนย์ แล้วมันก็แทบจะปิดแมตช์แล้วเมื่อพิจารณากับจำนวนเกมที่เราต้องลงแข่งเราจึงต้องประคบประหงมเขาเอาไว้ตัวเออร์ลิงเองก็ยังคงมีอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆมาจากเกมกับนิวคาสเซิล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเออร์ลิงได้พักเอาไว้เพื่อใช้งานในเกมต่อไปนี่นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับก็ บอสเป๊ปนะครับได้ออกมาพูดถึงการที่เปลี่ยนเออร์ลิงฮาแลนด์ออกไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับภายในทีมของเรานะครับมีเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เป็นกองหน้าตัวเป้าคนเดียวนะครับบอสเห็นว่าสกอร์ขาดถึง สามศูนย์ แล้วเนี่ยแล้วทางด้านสโลสโลวานบาติสลาวานะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะต่อสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ นั่นจึงทำให้ถอดทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ออกแล้วก็ให้เจมส์แม็กอาร์ตี้ลงไปแทนนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเกมที่ทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ต้องได้ลงนะครับเพราะว่า มีคนเดียวตอนนี้เท่านั้นนะครับที่จะสามารถช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในระยะยาวนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมาดูข่าวที่สามกันต่อ ฟิลิปรับโคตรหงุดหงิดโดนถามเรื่องน้ำหนักตลอดฟิลิปนะครับรับว่าหงุดหงิดหลังโดนถามเรื่องน้ำหนักตลอดเควินฟิลิปตอนนี้นะครับเล่นให้กับอิปสวิตแบบยืมตัวเปิดปากยอมรับกับทาง บี บี ซี ว่าเขารู้สึกหงุดหงิดกับการที่ตนต้องคอยตอบคำถามเรื่องน้ำหนักตัวกับหลายๆสโมสรหลังจากที่เป๊ปกัวเดียล่านั้นกล่าวหาว่าเขาน้ำหนักเกินสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับแมนซิตี้นะครับ คาวินฟิลิปเขาได้บอกว่าคุณคงเคยได้ยินตอนที่เป๊ปออกมาพูดว่าผมมีน้ำหนักเกินหลังจบฟุตบอลโลกหรืออะไรประมาณนั้นใช่ไหมล่ะและผมก็คิดว่าเรื่องในโซเชียลมีเดียก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เป๊ปพูดเรื่องนี้ทุกสโมสรที่ผมไปผมพูดคุยกับผู้จัดการทีมนักโภชนาการและอะไรทำนองนั้นพวกเขาจะพูดถึงเรื่องน้ำหนักก่อนเสมอและเมื่อมันมาถึงจุดที่ทำให้ผมหงุดหงิดผมก็โคตรหงุดหงิดกับสิ่งที่มันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อิปสวิตแล้ว และคีแลนแม็กเคนนาเขาเป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งเราคุยกันถึงเรื่องต่างๆในอดีตที่เกิดขึ้นในอาชีพของผมและเรื่องอื่นๆทำนองนั้นเขาพูดประมาณว่าเขาให้ความสำคัญกับองค์ประกอบของร่างกายมากๆและเขาต้องการให้ผมกลับไปเหมือนตอนที่อยู่กับลีดหรือตอนที่อยู่กับแมนซิตี้ใหม่ๆเขาคิดว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับผมต่อการก้าวต่อไปและผมหวังว่าผมจะกลับไปเป็นเหมือนตอนนั้นให้ได้ นี่นะครับทางด้านคาวินฟิลิปนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกหงุดหงิดนะครับเวลาที่ ไปทีมไหนก็ตามแต่เนี่ยคนก็จะถามถึงเรื่องน้ำหนักก่อนเสมอก่อนที่จะพูดคุยถึงเรื่องอื่นๆนะครับและสิ่งที่บอสพูดมาเสมอนะครับก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าผู้จัดการทีมในปัจจุบันของเขานะครับคีแลนนะครับบอกว่า เขาเนี่ยให้ความสำคัญในองค์ประกอบของร่างกายนะครับก็คือทุกอย่างนะครับต้องสมดุลกันนะครับและน้ำหนักนะครับก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นคุณสมบัติของกองกลางตัวรับนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวหรือว่าองค์ประกอบโดยรวมต่างๆนั้นต่างต้องเกี่ยวข้องและก็โยงกันนะครับนี่นะครับก็เป็นข่าวของทางด้านคาวินฟิลิปที่ตอนนี้ย้ายไปเล่นให้กับอิปสวิตแบบยืมตัวนะครับ เอามาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยนะครับ กรีลิชเผยทึ่งในฝีเท้าเควินเดอบรอยน์ แจ็คกรีลิชนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงความทึ่งของฝีเท้าของเควินเดอบรอยน์นะครับเขาบอกว่า พร้อมที่จะยกให้เป็นแรงบันดาลใจในการอยากพัฒนาฝีเท้าของตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน กรีลิชนะครับได้บอกอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าผมไม่เคยเห็นใครยิงประตูด้วยทั้งสองเท้าแบบเควินเดอบรอยน์ได้เลยทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาของเขามันยิงได้น้ำหนักทั้งคู่และมันดูสุดยอดมากๆตอนนี้ที่ผมย้ายมาอยู่ที่แมนซิตี้ในฤดูกาลแรกผมจำได้ว่า เขายิงแฮตทริกใส่วูฟได้ตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยเท้าซ้ายล้วนๆผมได้แต่ทึ่งในสิ่งที่เขาทำเควินเดอบรอยน์เป็นสิ่งสำคัญในการที่ทำให้ผมต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนี่นะครับพ่อขุนแผนแจ็คกรีลิชนะครับมองเควินเดอบรอยน์นะครับบอกว่าเป็นไอดอลของเขาเลยนะครับการพูดทำนองนี้ก็เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจนั่นเองนะฮะ ก็คือเหมือนไอดอลนั่นแหละ นะครับเขารู้สึกว่าเควินเดอบรอยน์เนี่ยสามารถยิงได้ด้วยเท้าซ้ายนะครับทั้งที่ตัวเองไม่ถนัดเนี่ย สามารถทำแฮตทริกได้ด้วยเท้าซ้ายคือต้องเข้าใจก่อนนะครับต้องทราบก่อนนะครับว่าเควินเดอบรอยน์เนี่ยแต่เริ่มเดิมทีเนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยเขาเป็นคนที่ถนัดขวานะครับแต่ว่าตั้งแต่ที่เขา เริ่มฝึกฟุตบอลเนี่ย เขาก็ฝึกจากเท้าซ้ายเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะยิงจะจ่ายอะไรก็ตามแต่นะครับ ฝึกเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยจนสามารถถนัดและทำได้เสมือนเป็นเท้าขวาเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงนะครับการยิงแต่ละทีในเท้าซ้ายบอกเลยว่าได้น้ำหนักมากๆนะครับสามารถบังคับทิศทางอะไรก็ได้ นะครับเท้าขวาก็ทำได้เท้าซ้ายก็ทำได้นี่นะครับเจ้าแจ็คก็รู้สึกทึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเควินเดอบรอยน์เนี่ยสุดยอดเลยเราต้องเอาเควินเดอบรอยน์เนี่ยเป็นเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันในทุกๆด้านนะครับอ่านี่นะครับก็เป็นข่าวของแจ็คกรีลิชที่ทึ่งในฝีเท้าของทางด้านเควินเดอบรอยน์ playmaker คนเก่งของเรานั่นเองเอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นประการใดนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ